เดี๋ยววันที่14มีนานี่พบกับพวกเราที่ควนมุดนะครับงานแต่งแล้วก็16พฤษภาที่คลองถมนะครับ อันนี้ก็จะเต็มเวทีระบบเสียงคุณภาพนะครับใหญ่โตแน่นอนพี่น้องครับ วันนี้ก็ถือว่าพวกเรามาในนามของเพื่อนรานะครับพอติดต่อประสานงานมา รู้สึกว่ามันจะเป็นงานใหญ่งานหนึงเลยนะครับเพราะว่าวันนี้เย็นก็ยังไม่มีใครที่นะครับก็หัวค่ำก็ มากันหลายคนแล้ว นะครับเดี๋ยวก็ระบบนั้นเป็นของกันด้านหน้าเวทีพี่น้องครับทางคืนนี้ก็ขอบคุณเจ้าภาพนะครับ แล้วก็ เป็นงานทำบุญรอบปีนะครับ ตอนแรกนี่มาลาวาค่อยดับคมนะครับ ก็ในช่วงแรกๆก็อยากเล่นเป็นบทเพลงช้าๆกันไปก่อนนะครับลูกทุ่งบ้างนะครับเพลงเพื่อชีวิตกันบ้างนะครับ ระหว่างที่พี่บ่าวพี่สาวมาแล้วก็ นั่งฟังเพลงกันพลางๆขอบคุณสำหรับอาหารการกินด้วยนะครับผม เดี๋ยวถ้ามีผู้หลักผู้ใหญ่คนไหนอยากจะขึ้นบนเวทีนะครับ เดี๋ยวพี่สาวเจ้าภาพนะครับ มาบอกได้เลยนะครับ ก็ขึ้นมาพูดจาทักทายกับพี่น้องได้นะครับ รู้สึกว่าเจ้าภาพนะครับ มาลาว่าเป็น อบต. ด้วยนะครับผม ก็ถือว่าเป็นผู้นำท้องถิ่นนะครับ อ่ะ ไม่ใช่เวลาเราก็อยากแล้วนะครับ ก็ เมื่อหลายปีที่ผ่านมาเราก็เคยได้มาทำการแสดงนะครับ ในพื้นที่บ้านกาโหเหนือนะครับ ก็โรงเรียนทัศนวลัยได้ก็เคยมาเล่นมาแล้วพี่น้องครับ ก็หลายๆคนคงจะจำกันพวกเรากันได้มั้งนะครับนะ ก็เดี๋ยวผมอยากฝากผลงานเพลง
มีผลงานเป็นของตัวเองนะคะ อยากจะฟังก็สามารถเข้าไปฟังกันได้ใน YouTube นะคะ พิมพ์ไปเลยว่าน้องเพลงสิริวัลย์นะคะ ผลงานเพลงใหม่ล่าสุดก็ชื่อผลงานว่าแม่หม้ายก็มีหัวใจ แล้วก็สร้างไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยววันนี้มาฟังผลงานเพลงเก่าๆของพี่อ๊อฟดอก
นะครับ
เป็นผลงานเพลงเก่าๆของพี่อ๊อฟดอกฟ้าอาร์สยามนะคะ